วิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอสาธิตขั้นตอนการอัปโหลดแบนเนอร์นะครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเลือกที่เมนู สามจุดสอง นะครับ อัปโหลดไฟล์แบนเนอร์เว็บ กดหนึ่งครั้ง จากนั้นให้ทำการเลือกที่ ภาพโลโก้ที่จะแสดงหัวส่วนหัวนะครับ กด Browse กดเลือกรูป จากนั้นกดบันทึก กดที่รูป จากนั้นกด Log Out นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะปรากฏดังหน้าจอ เสร็จสิ้นขั้นตอนกระบวนการการอัปโหลดแบนเนอร์นะครับ